สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับแรกจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยในสยามนะครับ
การนำเสนอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชารัฐธรรมนูญและสถาบันการเมือง เทอมที่ 1 ปีการศึกษา 2568 นำเสนออาจารย์ ดร.สืบสวัสดิ์ วุฒิวรดิษฐ์ค่ะ รายชื่อสมาชิกนะคะ นายนาสิทธิ์ ทองประสูติ นายพรชุมพล พรหมโสภา และนางสาวพลอยนภัส ภูจอมทองค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สยามนะครับ ก่อนมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองก่อนปีพ.ศ. 2475 นะครับ ก่อนที่คณะราษฎรจะก่อการสยามอยู่ภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ ซึ่งเป็นระบอบที่มีอำนาจรวม ศูนย์อพยพศูนย์อยู่ที่พระมหากษัตริย์แต่เพียงผู้เดียว แรงผลักดันที่นำไปสู่การปฏิวัติได้ดังนี้นะครับ 1นะครับ สยามนะครับ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ ประเทศเผชิญกับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำนะครับ รัฐบาลขาดดุลอย่างหนักนะครับนำไปสู่การปลดข้าราชการและนายทหารทำให้เกิดความไม่พอใจในวงกว้างนะครับ ในกลุ่มผู้มีการศึกษานะครับผม ต่อมานะครับ อิทธิพล แนวคิดประชาธิปไตย ปัญญาชนและนายทหารที่จบจากยุโรป ปรับเอาอุดมการณ์ความเสมอภาคและประชาธิปไตยมา ซึ่งเป็นความคิดที่ขัดแย้งกับระบอบเดิมอย่างสิ้นเชิงนะครับ จึงเกิดการรวมกลุ่มเพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับผม ในหัวข้อถัดมานะครับ เหตุการณ์สำคัญในวันที่ 24 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2475 นะครับ การปฏิวัติโดยคณะราษฎรเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็ว และแทบจะไม่มีการนองเลือด ในเช้ามืดของวันที่ 24 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2475 นะครับ 1 นะครับยึดอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับ คณะราษฎรส่วนใหญ่ซึ่งเป็นนายทหารและพลเรือนนะครับ ได้เคลื่อนกำลังเข้ายึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับ ในพระนครเช่นกรมไปรษณีย์และโทรเลขนะครับผม และลานพระบรม รูปทรงม้า ซึ่ง เป็นศูนย์กลางของกรุงเทพนะครับ
ครับในเวลาต่อมานะครับ ได้มีการนะครับจับบุคคลสำคัญต่างๆนะครับ เช่น เจ้าขุนมูลนายนะครับ หรือว่าชนชั้นสูงทั้งหลายนะครับ เพื่อเป็นตัวประกันนะครับ ซึ่งทำให้การปฏิวัติครั้งนี้นะครับสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยปราศจากการต่อต้านครับ และในเวลาต่อมานะครับ ได้มีการประกาศการแถลงการโดยพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนานะครับ หัวหน้าคณะราษฎรนะครับ ได้อ่านแถลงการของคณะราษฎรนะครับ ณ ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ เพื่อแจ้งให้ประชาชนนะครับ ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับของระบบการปกครองและสาเหตุของการยึดอำนาจครับ การปฏิวัติครั้งนี้นะครับทำให้เกิดการสิ้นสุดนะครับของระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ และเปลี่ยนมาสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ หลังจากการสำเร็จนะครับในการปฏิวัตินะครับ คณะราษฎรนะครับได้มีการประกาศ 6 หลักประการนะครับ เป็นอุดมการณ์และพันธสัญญานะครับ ที่จะนำมาซึ่งความเจริญของชาติครับ โดยเป็นหลักการพื้นฐานนะครับของการบริหารประเทศนะครับ ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ 1นะครับ เอกราชครับ จะต้องรักษาความเป็นเอกราชนะครับ ทั้งทางเศรษฐกิจและการเมืองครับ 2ครับ ความปลอดภัยครับ จะต้องรักษาความปลอดภัยของประเทศนะครับ ให้มั่นคง 3ครับ เศรษฐกิจนะครับ จะต้องบำรุงความสมบูรณ์ของราษฎรนะครับ ในทางด้านเศรษฐกิจนะครับ คือจะมีการจัดให้ราษฎรนะครับ มีงานทำ 4นะครับ ความเสมอภาคครับ จะต้องให้ราษฎรทุกคนนะครับ มีสิทธิเสมอภาคกันครับ 5นะครับ เสรีภาพ จะต้องให้ราษฎรนะครับ มีสิทธิและเสรีภาพ และความเป็นอิสระครับ สุดท้ายนะครับ 6 การศึกษาจะต้องให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎรครับ ในวันที่ 27 นะครับ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2475 นะครับ ได้มีการบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับ ฉบับชั่วคราวขึ้นนะครับ โดยมีชื่อเต็มว่าพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช 2475 ครับ และมีการประกาศใช้นะครับ ในวันที่ 27 นะครับ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2475 ครับ 3 วันนะครับ หลังจากการปฏิวัตินะครับ โดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ มีสถานะเป็นฉบับชั่วคราวครับ ใช้เพื่อเป็นสะพานนะครับ ในการเชื่อมอำนาจจากระบอบเดิมนะครับ สู่ระบอบประชาธิปไตยนะครับ และจะสิ้นสุดลงเมื่อประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรนะครับ ในเดือนธันวาคมในปีเดียวกันครับ โดยหัวใจสำคัญนะครับ จะเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ถึงการเริ่มต้นของกฎหมายสูงสุดและระบอบประชาธิปไตยในสยามครับ
โครงสร้างอำนาจใหม่ ผู้ใช้อำนาจแทนราษฎรนะคะ ใช้ผังแสดงสี่องค์กร ได้แก่ กษัตริย์ สภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมการราษฎร และศาล บทบาทของสถาบันกษัตริย์นะคะ รัฐธรรมนูญ 2475 เปลี่ยนสถานะกษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยมีหลักการสำคัญคือ 1. อำนาจในนามราษฎร ทรงใช้อำนาจตามกฎหมายในนามของประชาชน 2. รับสนองพระบรมราชโองการ คำสั่งของกษัตริย์ต้องมีคณะรัฐบาลลงนามรับผิดชอบ 3. สรุปนะคะ สถาปนาระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการค่ะ จุดสิ้นสุดและก้าวต่อไป ช่วงเวลาบังคับใช้สั้นๆเพียงแค่ 5 เดือน บทบาทไว้ทำหน้าที่เป็นสะพานปูทางสู่กฎหมายแบบถาวร การส่งไม้ต่อ สิ้นสุดเมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรในวันที่ 10 ธันวา พุทธศักราช 2475 ค่ะ ค่ะ ก็จบการนำเสนอไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณอาจารย์ดร.สืบสวัสดิ์ วุฒิวรดิษฐ์ที่รับชมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ